แม่พลอยไปหาของว่างกินกับลูกๆเถอะไป ฉันจะออกไปขี่ม้าที่สวนลุมพินี เดี๋ยวเย็นๆจะกลับ
สิ่งที่คุณเปรมสนใจมากกว่าลูกและกว่าอะไรทั้งหมด ก็ดูเหมือนจะได้แก่ม้า คุณเปรมไม่เคยมีทีท่าว่าจะรักการโลดโผนมาก่อน แต่พอผลัดแผ่นดินใหม่ โปรดให้ตั้งกองเสือป่าและเสือม้าขึ้น คุณเปรมก็เข้าเป็นเสือม้าเพื่อสนองพระราชนิยม ทางบ้านคลองบางหลวงพลอยไม่ได้ติดต่อเกี่ยวข้องอีกเลย แต่แรกเมื่อพ่อเพิ่มยังอยู่ในบ้าน พลอยก็พอมีทางทราบข่าวต่างๆซึ่งไม่ได้สนใจนัก แต่พ่อเพิ่มอยู่ไปไม่ได้นานเท่าไหร่พ่อเพิ่มก็ได้ภรรยาคนหนึ่งชื่อเยือนเป็นบุตรสาวพ่อค้าเล็กๆน้อยๆแถวถนนบ้านแขก และพ่อเพิ่มก็ข้ามฟากมาอยู่ที่บ้านภรรยารับราชการที่เดิมเรื่อยมาจนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพันวิจารณ์ทุกคนพากันเรียกพ่อเพิ่มว่า
แม่เยื้อนเมียฉันเนี่ยนะแม่พลอย
หลวงพัน แม้แต่พลอยเองก็เรียกตามคนอื่นไปเช่นนั้น
เป็นคนทำมาค้าขายเก่ง แล้วก็เป็นคนจิตใจดี ไม่หวงกัน นี่ นอกจากจะทำมาค้าขายเก่งแล้วเนี่ยนะ การบ้านการเรือนนี่ก็ยังดูแลเอาใจเรียบร้อยทุกอย่าง
ฉันดีใจกับคุณหลวงด้วยนะที่ได้เมียดี
ฉันลองคิดดูนะแม่พลอยนะ เรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้น เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานซืนนี้เองอะ แต่ละคนนี่มีลูกออกมาเต็มไปหมด คิดดูก็แปลกดีเนาะ
แล้วนี่คุณหลวงได้ข่าวจากทางบ้านคลองบางหลวงบ้างหรือเปล่า
ก็ได้อยู่บ้างหรอก แต่ว่าข่าวที่ฉันได้มาเนี่ย มันไม่ค่อยจะเป็นข่าวดีนะ เรื่องมันมากอะแม่พลอย พวกบ่าวที่บ้านนู้นเนี่ย ก็ยังไปมาหาสู่กับฉันที่บ้าน เล่าให้ฟังว่า คุณอุ่นเดี๋ยวนี้เอาใจคุณชิดราวกับเป็นเทวดาพอคุณเชยออกจากบ้านมาได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะ คุณชิดก็บอกคุณอุ่นว่า อยากจะได้เงินทองออกมาเพื่อเป็นการตั้งเนื้อตั้งตัว คุณอุ่นเธอเทให้ไปหมดกองเลย
แล้วยังไงล่ะ
ก็หมดตัวสิแม่พลอย คนอย่างคุณชิดเนี่ยมีเงินได้ที่ไหนอ่ะพอมีเงินมาเนี่ยนะก็ข้ามฟากมาที่โรงบ่อนคืนเดียวก็หมดตัวหมดแล้วก็กลับบ้านถ้าไม่หมดก็คงไม่กลับพอกลับไปบ้านเนี่ยนะก็ปิดคุณอุ่นมาให้รู้เรื่อง แต่ปิดได้ไม่นานความก็แตกพอคุณอุ่นรู้เรื่องเข้าก็โวยวายสักพักใหญ่ แต่สุดท้าย ก็ให้คุณชิดไปอีก
แต่คุณอุ่นเธอรวยออกนี่ น้องก็เหลืออยู่คนเดียวเธอก็ต้องเลี้ยงกันไป
แม่พลอย เลี้ยงคนอย่างคุณชิดเนี่ยนะ ราวกับจะต้องเลี้ยงคนอีก100ชีวิตนะแม่พลอย เพราะคุณชิดมีเงินได้ที่ไหนใช้เงินแล้วก็มือเติบ นี่เขาว่าตอนนี้คุณอุ่นเนี่ยขายที่นาของเจ้าคุณพ่อไปจนเกือบหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็มัวแต่ขายพวกเครื่องทองเครื่องเพชรอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ย เขาว่าคุณชิดเนี่ยยิ่งได้ใจดุคุณอุ่นได้ว่าคุณอุ่นได้ ราวกับคุณอุ่นเนี่ยเป็นเด็ก วันไหนคุณชิดอยากจะได้เงินได้ทองก็ไปกินเหล้าแซ่เมาเมาเสร็จแล้วก็มาขู่จากคุณอุ่น คุณอุ่นก็ได้แต่กลัวลนลานจนร้องไห้ถ้าไม่ให้คุณชิดก็ขู่ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคงหมดตัวสักวันแหละ มีอีกเรื่องหนึ่งคุณชิดเนี่ยเขาตอนนี้มีเมียเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็มีลูกออกมาไม่รู้ตั้งหลายคนหลายคนหลายคน จนไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยเขาว่าคุณชิดเนี่ยนะตอนนี้แม่พลอย เลี้ยงคนแปลกๆขึ้น พวกขี้ยาพวกลงบ่อนพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยเธอไปพบกันแล้วกินเหล้าแล้วถูกใจก็เลยเอามาเลี้ยงที่บ้าน คนก็ลือกันว่าบ้านเราเดี๋ยวนี้ ยิ่งเหมือนซ่องโจรไว้ทุกวันแล้ว
แล้วนี่คุณอุ่นเธอไม่ว่าเอาให้บ้างเหรอ
แรกๆก็ว่านะแม่พลอย แต่คุณชิดเธอไม่ฟังนานเข้าก็เลยได้ใจคุณชิดเลี้ยงพวกนักเลงหัวไม้พวกแก่นๆไว้ในบ้านตั้งเยอะ คุณอุ่นเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวจะไปสู้รบปรบมือแหละเขาได้ วันๆตกเย็นก็เก็บตัวซ่อนอยู่แต่ในห้องคุณชิดยิ่งได้ใจยิ่งขู่เอาใหญ่เลย
ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ซะละ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแม่พลอย แล้วแม่พลอยทำไมไม่ลองไปเตือนคุณอุ่นดูบ้างล่ะ
เฮ้ย ฉันจะไปว่ากล่าวอะไรเธอได้
ก็ลองดูสิเหมือนนิทานที่เขาบอกว่า หนูตัวไหนล่ะ จะเอากระดิ่งเนี่ยไปผูกคอแมว <laughs>
แม่พลอย คุณชาย นี่ตายจริงคุณชายหายไปไหนมาตั้งนานนี่ดูสิฉันคิดถึงแทบแย่ทีเดียว จะไปหาก็หาไม่ถูก นั่งก่อนค่ะ โอ้ย
แม่พลอยแม่ทุนหัวของพี่ พี่คิดถึงแม่พลอยใจจะขาด แต่ว่าเรื่องมันเยอะเหลือเกินขอพี่กินน้ำสักอึกหนึ่งเหอะเหนื่อยเหลือเกิน
ได้นะนี่ ไปหาน้ำท่าขนมนมเนยมารับแขกไป ดูซิตายจริงคุณเชยนี่ยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าหายหน้าไปไหนต้องหลายปี คุณเชยอ่ะฉันคิดถึงแทบแย่ทีเดียว
ฉันน่ะไปอยู่ที่ถนนตะนาวกับคุณหลวงตอนแรกนะตั้งใจจะมาเยี่ยมแม่พลอยแต่ธุระมันมากมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรไม่ทำอยู่ตลอดเลยระหว่างนั้นนะฉันก็ไปบ้านนอกกับคุณหลวงด้วยก็เลยดูเหมือนว่าฉันหายไปนานตอนนี้ฉันตั้งใจว่าจะมาเยี่ยมแม่พลอยบ่อยๆถ้าหากแม่พลอยจะไม่รังเกียจฉัน
ดูสิคุณเชยเอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้ ฉันจะไปรังเกียจคุณเชยได้ยังไง ได้แต่คิดถึงคุณเชยอยู่เรื่อยๆนี่แล้วคุณเชยไปทำอะไรมาบ้างฉันอยากจะรู้
เรื่องมันมากเหลือเกินแม่พลอยฉันน่ะไม่รู้จะจดจะจำมาเล่ายังไงถูก คืนแรกที่ฉันออกจากบ้านน่ะ หลวงโอสถเขาก็รับฉันไปอยู่ที่บ้านเขา โอ้ยแม่พลอยไปเห็นบ้านครั้งแรกฉันก็ใจหายแทบจะทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ บ้านเขาอยู่ในตรอกแคบๆเป็นเรือนปัญญาเก่าๆแล้วบ้านคนเนี่ยนะปลูกอยู่ติดๆกันแบบที่เขาเรียกว่าไก่บินไม่ตกนะแม่พลอย แล้วเวลาจะเดินเข้าไปเนี่ยนะต้องเดินข้ามสะพานไม้เก่าๆเข้าไปแสนจะสกปรกมีแต่น้ำคลำ แต่เนี่ยนะเป็นเพราะฉันรักแล้วก็สงสารคุณหลวงเขาฉันก็ได้แต่อดทน แต่คุณหลวงก็ดีนะแม่พลอยเอาอกเอาใจฉันทุกอย่าง เงินทองของฉันเองเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแตะ เขาอ่ะกลัวคนจะนินทาหาว่าพาฉันมาปอกลอก แต่อย่างนั้นก็เถอะแม่พลอย เงินเดือนของคุณหลวงอะนะ แต่ละเดือนมันก็ไม่เคยพอฉันน่ะต้องชักเอาเงินส่วนตัวของฉันน่ะออกอยู่เสมอเลย มันก็พอจะประทังไปได้บ้าง เดี๋ยวนี้นะฉันต้องทำอะไรเองหมดทุกอย่างไม่มีบ่าวจะใช้เหมือนคนอื่นเขาหรอก ต้องไปจ่ายตลาดด้วยนะแม่พลอย แรกๆฉันก็นึกอายแหมคนเคยเป็นถึงลูกพระน้ำพระยา จะให้มากระเดียดกระจาดไปจ่ายตลาดก็ชอบก้น แต่ก็นั่นแหละทำไปได้สักครั้งสองครั้งมันก็เคยไปเองเดี๋ยวนี้นะฉันไปจ่ายตลาดได้คนเดียวไม่ต้องมีบ่าวเดินตามหลังเป็นพรวนเลยนะแม่พลอย เราก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละแม่พลอย บางวันนะก็ทุกน้ำตาแทบจะเช็ดหัวเข่า บางวันนะยิ่งเหนื่อยสายตัวแทบจะขาด แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นไม่เคยมี ฉันว่านะจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นความสุขมันก็เป็นความสุขนะ เพราะเราก็อยู่กันอย่างคนจนไม่ได้ฟุ่มได้เฟือยเหมือนคนอื่นเขา แต่พอหลังสิ้นแผ่นดินนี่สิ ไม่นานก็ยุบกรมหมอ คุณหลวงอ่ะก็เลยคว้างอยู่กับบ้านเฉยๆคราวนี้แม่พลอยเอ้ยเริ่มอัตคัดกันจริงๆหนักเข้าฉันไม่รู้จะทำไงก็เลยหนุนให้คุณหลวงอ่ะลองทำยาขายเอง แม้ตำรับตำราเขาก็มีอยู่ แต่คุณหลวงน่ะสิบอกว่าเขาไม่มีเงินทุนไอ้ครั้นฉันจะเอาเงินฉันออกเองนะเขาก็ไม่ยอม เนี่ยต้องเถียงต้องอ้อนวอนกันอยู่ตั้งนานถึงจะยอมตกลง เดี๋ยวนี้ก็เลยสบายขึ้น พอจะหาอัดพอกินพอใช้ไปได้วันวันหนึ่ง ฉันน่ะต้องออกไปบ้านนอกกับคุณหลวงด้วยไปขายยากันแล้วก็ถือโอกาสซื้อพวกยาสมุนไพรเข้ามาใช้เพราะยาที่บ้านนอกเนี่ยมันถูกกว่าในเมืองมากนัก ซึ่งก็ดีเพราะเราขายเราก็ได้กำไรมากขึ้นฉันน่ะก็เก็บเงินเอาไว้เดี๋ยวนี้นะแม่พลอยคุณหลวงก็เช่าตึกติดริมถนนข้างล่างก็เปิดเป็นร้าน